คำพ่อสอนประเทศไทยเราอยู่ อย่างพอมีพอกิน ไม่ใช่ อย่างทุกคนอยู่มีบ้านหรูหราและร่ำรวยกันทุกคน เราประเทศไทยถ้าสามัคคีกันดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางที่มีเหตุผล เราเองก็จะเป็นที่ตั้งของความมั่นคงผาสุกของราษฎรที่เป็นประชากรแห่งประเทศนี้ เป็นตัวอย่างแก่มวลมนุษย์ มวลมนุษย์ก็คือมนุษยชาตินี้เอง และประเทศอื่นก็อาจจะเอาอย่างบ้างก็เกิดความไม่เบียดเบียนขึ้น ความอยู่ ในโลกนี้อย่างสบายพอสมควรคือไม่ใช่หรูหรา ประเทศไทยเราจะอยู่ไม่ใช่อย่างทุกคนอยู่มีบ้านหรูหรากันทุกคน และร่ำรวยกันทุกคนแต่ว่าทุกคนก็พอมีพอกิน ผู้ที่มีความอยู่ดีกินดีนั้นย่อมสามารถป้องกันเหตุร้ายต่างๆได้ทั้งในยามปกติทั้งในยามคับขัน เพราะว่าผู้ที่มีชีวิตที่ดีและมีอาหารพอเพียง มีฐานะมั่นคงย่อมมีจิตใจแข็งแรง และทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้เกิดความเข้าใจในความมั่นคงคือ การรักษาความปลอดภัยของประเทศและหวงแหนแผ่นดินของตัวเอง ประเทศไทยเราอาจไม่เป็นประเทศที่รุ่งเรืองที่สุดในโลกหรือรวยที่สุดในโลก หรือฟู่ฟ้าที่สุดในโลกแต่ก็ขอให้ เมืองไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงมีความสงบได้เพราะว่าในโลกนี้หายากแล้ว เราทำเป็นประเทศที่สงบประเทศที่มีคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆ เราจะเป็นที่หนึ่งในโลกในข้อนี้ แล้วรู้สึกว่าที่หนึ่งในโลกในข้อนี้จะดีกว่าผู้อื่น จะดีกว่าคนที่รวยที่สุดในโลก จะดีกว่าคนที่เก่งในทางอะไรก็ตามที่สุดในโลก ถ้าเรามีความสงบแล้วมีความสบายความมั่นคงที่สุดในโลกนั้นรู้สึกจะไม่มีใครสู้เราได้ที่มาพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนังสือคำพ่อสอนในโครงการตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความรักและความดี60 ปี 60 ล้านความดีถวายในหลวงน้อมเกล้าถวายในหลวง ขอบคุณครับ